สวัสดีครับ พี่ภูนะครับ เป็นเพื่อนของดรแต๋วสุนทรีเนียมนรงค์นะครับ ก็เพื่อนพี่ภูเนี่ยเขาชอบโทรมาถามพี่ภูเรื่องความฝันว่าจะเล่ายังไงให้สนุก ต้องบอกเลยว่า อีนางแต๋วอีนางโง่อีนางบ้ามึงไม่ต้องมาถามกู เพราะมึงเนี่ยเล่าหวยสนุกอยู่แล้วทำไมมึงต้องมาถามกูอีห่าเจ้าเอ่อดรแต๋วเนี่ยเขาเป็นเอ่อเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยจะคิดทำแบรนด์น้ำอ้อย แล้วก็มาถามพี่ภูว่า เอ๊ะ แบรนด์น้ำอ้อยของดรแต๋วเนี่ย เออจะใช้ชื่อว่าอะไร ก็พี่ภูก็เลยบอกว่า เอ้า น้ำอ้อยเนี่ยมีกรรมกรรมวิธีหนีบยังไง ก็เลยบอกว่า อ๋อ น้ำอ้อยของดรแต๋วแล้วไม่ใช่ดรยี่ห้อสุนทรีนะจ๊ะ แต่น้ำอ้อยยี่ห้อ หีบหนีจ้า เพราะว่านางขึ้นเอาไปหีบบนคอนโด แล้วก็สงสัยก็คงใช้ตีนถีบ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 แต่ทุกวันนี้น้ำอ้อยไม่รุ่ง นางก็เลยต้องมาใบ้หวย งวดนี้นางบอกว่าเพื่อนนางฝันว่าสามเก้าและนางเองก็ฝันว่าสามเก้าแล้วก็มึงมาถามกูทำไมว่ามึงกูจะเล่าหวยยังไงให้สนุกอีดอก เพราะว่ามึงเล่าหวยสนุกอยู่แล้วอีเหี้ยอีด็อกเตอร์แต่อีห่าอีเพื่อนอีนางโง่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 มึงนี่เล่าสนุกแต่มึงเสือกมาถามกูอีห่ามึงจะมาถามทำอะไร ใครอยากรู้หวยดีๆหวยเด็ดๆไปเจอที่เพจของอีนางแต๋วนะอีด็อกเตอร์สุนทรีเนี่ยมาลองสามเก้าไปดูว่ามันจะเล่ายังไงให้มันสนุกอีดอก อีน้ำอ้อยหีบหนีอีใบหวยเก่งกูเห็นมึงถูกหวยทุกงวดเดี๋ยวมึงจะโดนกูตบไม่เคยแบ่งให้กูแดกเลย